โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
นะ ไหนบอกว่าจะมีการไปตรวจสอบโรงงาน ใช่น้องใหม่มาแรงค่ะ บอกมันทำน้ำมันพายแข่งเขาสิ ผู้ใดสิไปซื้อน้ำมันพาย <laughs> ตอนนี้ <coughs> ไปแซะถึง ตอนนี้นะไปแซะถึง เขาเรียกอะไรนะผู้บริโภค <laughs> ไปแซะถึงผู้บริโภครายหนึ่งนะว่ามีการจะร่วมหุ้นร่วมทุนกันร่วมหุ้นร่วมทุนในเรื่องของการผลิตปลาร้าผลิตน้ำปลาร้ามาขาย ว่า มีการเลี้ยงซื้อปลามาเลี้ยงซื้อปลามาเลี้ยงเพื่อที่จะให้อันเป็นอันเขาเรียกว่าอย่างนะ เป็นนี่อย่างเหรอเอาปลานี่ไปมักเป็นปลาแดกแล้วมาเฮ็ดน้ำปลาแดกขายนะแม่ <laughs> แต่ว่าปลาร้าที่เอามาขายน่ะเขาสั่งให้ทาง โรงงานเป็นผู้ผลิตแล้วก็หมายถึง หาวัตถุดิบอะไรก็ทาง โรงงานเขาหากันเองหมดเนาะใช่ไหม เป็นวัตถุดิบเป็นส่วนประกอบนั่นแหละ นะทางโรงงานจัดการเองหมดค่ะเขาไม่ต้องมาวิ่งหาเองค่ะ นะ <laughs> ได้นะว่าเขาจะไอคนที่จะ เป็นหุ้นส่วนนะก็จะพยายามทำปลาให้ตาย พอปลาตายแล้วมันก็จะได้เอาไปทำเป็นวัตถุดิบในการทำปลาร้าว่ะสันเดนะ เห็นบางคนหลงหัวปักหัวปั๊ม คงจะมีน้ำมันพาย <laughs> มันมีของดีมันแขวนอยู่ตลอดได้นั่นน่ะนะ บ่มีแนวซีว่าวจากโจมตีเขาอยากแซะเขานี่แหละคือพฤติกรรมที่ จะปฏิเสธไม่ได้นะว่าคุณนะพูดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา แซะเขาอยู่ตลอดเวลาพูดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเขาอยู่ซื่อๆของเขาเขาขายของของเขาเขาก็ไม่ได้มาแวะมาข้องมาเกี่ยวมาพูดมาแซะเหมือนคุณนะแต่อันนี้คุณคือคุณเห็นเขาทำอะไรคุณก็เอามาแซะเอามาพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้หมดอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ สังคมออนไลน์เนี่ยในกลุ่มเนี้ยได้เห็น ว่าพฤติกรรมคุณอ่ะมันไม่ใช่ที่คุณพูดเลยที่คุณบอกว่าคุณอยู่เฉยๆคุณอยู่ของคุณแต่ว่ามีแต่คนมา มีแต่คนมารังแกมีแต่คนมา อะไรนะ โดนรังแกโดนกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ค่ะแต่ การที่คุณออกมาพูดถึงเขาแซะเขาอยู่ตลอดเนี่ยแหละ โยงมาเกี่ยวกันจนได้ใช่โยงมาเกี่ยวกันเมื่อเรื่องใดเรื่องใดกับคันเขาเฮ็ดหยังก็ได้ พี่อภิสวัสดีค่ะ ปลาล้าบ่แมนปลาเมื่อยบ่นั่นละปลาเมื่อยนั่นละ <laughs> ปากมันไม่ดี มีการบอกว่า น้าไหลนี่ เลี้ยงปลา หลังจากที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้หาเงินไปจ่าย60,000แล้วก็เอาซื้อปลามาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่าอย่างก่อน เป็นวัตถุดิบในการทำปลาร้าให้ร่วมหุ้นกันอะไรอย่างนี้อู้เขาไม่ได้หาเองดอกจ้าวัตถุดิบอันมาเฮ็ดน่ะนะ นะคำพูดแต่ละคำย้อนแย้งตลอดใช่ย้อนแย้งตลอดนะคะแต่ว่าการ พูดแต่ละครั้งนะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกตลอดนะแม่ ใช่วันๆไม่เห็นอะไรไม่เห็นทำอะไรนั่งแซะแต่คนอื่นแซะ แซะเก่งเนอะ นะแซะเก่งมาก พยายามโยงให้ได้นะโยงให้ถึงเขาให้ได้ แมน เราก็ไม่รู้หรอกว่าอัน ในใจเขานะมีแต่ความอิจฉาหรือบางทีอาจจะไม่ใช่แค่อิจฉานะบางทีก็ มันมีหลายอย่าง ค่ะ สรุปแล้วอีนี่บ้าบลา <laughs> พูดถึงเขาแซ่ตลอดพอเขาออกมาพูดบ้างตีโพยตีพายแหกปากใช่พอเขาออกมาพูดก็จะหาว่า มาละเมิดตัวเองมาอันพูดถึงตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการแซ่นี่ยกให้นางที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะพี่โสพลนะคะพี่รัศมีสวัสดีค่ะนะ <coughs> เลี้ยงปลาไปทำปลาร้ามันคิดได้ เลี้ยงปลาเขาก็ไว้ขายเนื้อขายกินปลากินเนื้อปลาเขาปลาร้านะส่วนมากนะเขาจะเอาปลาเขาปลาธรรมชาติเนาะที่ย่ำฝนย่ำอย่างไรจะเสียไหม ปลาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไว้ขายเนาะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าทางโรงงานเขาเอาปลาจากไหน อะไรยังไงคือมันไม่ใช่เรื่องที่ ป้าสวนผักจะมานั่งคิด ไม่ใช่เรื่องที่ป้าสวนผักจะต้องมานั่งกังวลว่ากูจะหาปลาที่ไหนมาทำปลาร้าใช่ไหมเพราะเขาสั่งจากโรงงานโรงงานเขาเป็นคนจัดการบริหารจัดการหาวัตถุดิบหาทุกสิ่งทุกอย่างให้คือเอามาเป็นขวดเลยนะไหม ถึงมือป้าคือมาเป็นขวดแล้วจ้ะเขาไม่ได้มาต้องมานั่งกังวลใจ คุณอุไรวันขอบคุณค่ะ เขาไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งกังวลใจว่ากูจะไปหาวัตถุดิบกูจะไปทำหมักอันปลาร้านู่นนี่นั่นอันอะไรยังไงค่ะ เขารอแค่ทางโรงงานมาส่งแล้วเขาก็ขายค่ะ นะไม่ต้องไปกังวลแทนเขาไม่ต้องไปคิดแทนเขานะ อยู่ซื่อๆค่ะคือปากเจ้าของบอกนะ อยู่ซื่อๆ <laughs> ใครก็รู้ว่าโรงงานผลิตยังโยงใช่นั่นแหละใครเขาก็รู้แต่ว่าโยงไปนะแหม เขาไม่ได้มานั่งทุกอกทุกใจหรือมานั่งกังวลใจว่าอุ้ย เขาอันลูกค้าสร้างไลฟ์ปะนี่กูจะเอาปลาแต่ใส่มามักปลาแดกจะสิแหมมมีจ้าเขารอแค่โรงงานมาส่งน้ำปลาร้าที่มันเป็นขวดแบบแพ็กเกจเรียบร้อยอะไรแล้ว ใช่โรงงานเขาผลิตหลายยี่ห้อตามสูตรและสูตรของ ลุงป้าปลาร้านัวนี่ถือว่าเป็นสูตรที่โอเคมากๆนะจากการที่ชิมพอลี่เป็นคน กินปลาร้าอยู่แล้วเนาะ เป็นคนที่ทานปลาร้าอยู่แล้วนะคะ ใช่ป้ามีหน้าที่ซื้อมาขาย <laughs> แล้วก็ แล้วแต่เราจะเลือกสูตรใช่ไหมแล้วแต่เราจะเลือกสูตรไปทางโรงงาน งึดค่ะพี่พอใจนะเราเป็นคนที่ทานปลาร้าอยู่แล้วอะเราหลายลองหลายๆลองมาหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์นะแต่ก็มันก็ ไม่เด่นชัดเท่าตัวนี้นะรู้สึกว่าสำหรับ ฝาแดงอ่ะ เด็ดมาก <laughs> นะอร่อยกลมกล่อมพอดีอ่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์หลายยี่ห้อเหมือนเครื่องสำอางโรงงานผลิตมีเราสั่ง เอาแบบอย่างที่เราชอบใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบหรือเรื่องของส่วนผสมอะไรเงี้ยเราก็มีสูตรของเราใช่ไหมแต่เราเพียงเราเอาสูตรเนี่ยไปให้ทางโรงงานเขาผลิตให้ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาวัตถุดิบหรือว่า ไปหมักปลาไปอะไรอย่างเงี้ยมันโมแมน นะ คือได้เนาะหูอยู่ว่าเขาสั่งจากโรงงานรู้ว่าเขาสั่งจากโรงงานมึงยังมานั่งคิดอยู่เนาะว่าเขาจะมาเอาปลากับน้ำไหลไปหมักเป็นปลาร้า เว้อ <laughs> นะ คนที่ขุดบ่อไว้ก็ให้เขาเลี้ยงปลาไปส่ง ให้ป้า ที่เขาขุดบ่อไว้ก็ให้เขาเลี้ยงปลาไปส่งให้ป้าตรี <coughs> เนาะ พี่บาย15เนาะอร่อยเนาะ สั่งไปแล้วไม่รู้จะได้คิวเมื่อไหร่นะคะก็สั่งก็ได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าป้าเขาก็สั่งจากโรงงานไป ต่อเนื่องอยู่นะคะเดี๋ยวมาเขาก็จะทยอยส่งให้เนาะ